สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านราชพฤกษ์นะฮะหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับบ้านหลังนี้เรารีโนเวทให้ทั้งหลังเลยนะครับจะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาดูบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้ของเรานะครับหันหน้าทางทิศใต้นะครับผมก็ด้านในนี้ครับก็จะเป็นสุดซอยด้านในเข้ามาเข้ามาจากด้านหน้าหมู่บ้านนะครับซอยป้อมรปภซอยหกสิบเอ็ดนะฮะฉลองกรุงหกสิบเอ็ดก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะบ้านหลังนี้หน้ากว้างหกเมตรนะครับสามารถจอดรถด้านหน้าบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คันด้านในนะครับก็ถือว่าจอดรถได้เยอะอยู่นะฮะแล้วก็ด้านหน้าเข้ามานิดเดียวครับนี่คือซอยที่ออกไป เลี้ยวซ้ายออกไปถนนฉลองกรุงนะครับเข้ามาข้างในบ้านเลยฮะคุณผู้ชมประตูเราก็สามารถเปิดได้สองฝั่งแบบนี้นะฮะเป็นรั้วเหล็กสไตล์แนวโมเดิร์นเลยนะครับด้านล่างนะครับกระเบื้องเราปูสุดเลยนะครับเต็มพื้นที่นู่นเลยฮะด้านด้านในนู่นเลยครับผมแล้วก็ด้านข้างเราทำโครงเหล็กด้านบนด้วยนะฮะทำโครงเหล็กหลังคาใส่วัสดุ พี ยู โฟม แล้วก็รางน้ำซ่อนให้สวยๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมก็ถือว่ารีโนเวทออกมาได้น่ารักเลยสไตล์แนวโมเดิร์นเลยนะครับตรงนี้รวมถึงด้านด้านตรงระแนงตรงนี้ฮะตรงขอบปูนเขาจะใส่เป็นระแนง สวยๆให้แบบนี้เลยนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ดูแล้ว น่ารักอีกแบบนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะฮะ บ้านหน้ากว้างหกเมตรนะครับหันหน้าทิศใต้เนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวานะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูด้านนอกครับประมาณนี้ฮะบรรยากาศนะครับ ถือว่าน่าอยู่อีกหลังหนึ่งเลยนะครับหากสนใจอยากเป็นเจ้าของนะฮะก็สามารถนั่งเข้ามาชมบ้านก่อนได้ ตรงนี้แทงน้ำปั๊มน้ำเราก็แถมให้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคฮะในส่วนของด้านนอกก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศก็เงียบเชียบเลยนะครับร่มรื่นดีนะครับผมเข้ามาถ่ายทำวันนี้ก็ได้บรรยากาศที่เงียบเลยนะฮะเพื่อนบ้านก็อยู่เป็นสัดส่วนเลยครับหมู่บ้านราชพฤกษ์นะฮะฉลองกรุงใกล้สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวถัดมาผมจะพาเข้ามาชมภายในตัวบ้านเลยนะครับเข้ามาก็จะเห็นประมาณนี้ฮะห้องโถงนะครับนี่คือจะได้เป็นชุดโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ด้านในกระเบื้องก็ปูแกรนิโต้ครับหกสิบคูณหกสิบลายพื้นนะฮะนู่นฮะในวิวในส่วนของด้านในนะครับก็ประมาณนี้นะครับด้านบนก็ใส่เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็มีไฟให้สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับห้องเป็นโซนเอ่อ ห้องรับแขกมีโซฟาแถมให้ชุดนี้เลยนะครับโซฟาแล้วก็พรมด้านล่างแล้วก็โต๊ะนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นทีวี built-in นะครับคุณผู้ชมก็ได้ชุดนี้เลยนะครับ ก็ด้านบนนะฮะเป็นฝ้าหลุมนะครับ สวยๆแบบนี้พร้อมไฟให้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับประมาณนี้ครับในมุมโซฟาชุดรับแขกของเราห้องจะเป็นทรงนี้นะฮะ ก็เข้ามาเนี่ย ซ้ายมือของตัวบ้านนะครับจะแยกมาเป็นโซนนั่งเล่นนะครับก็ถือว่าออกแบบได้สวยอยู่แล้วก็เชื่อมต่อไปด้านในเป็นครัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้มองออกไปด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพรวมประมาณนี้กระจกบานสไลด์ตรงนี้นะสามารถเปิดรับลมชมวิวได้นะครับใส่มุ้งลวดเปิดแล้วก็กลางวันก็เย็นเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โต๊ะทานข้าวนะฮะที่เราให้นะครับ ก็จะมีไฟด้านบนให้แบบนี้นะครับแล้วก็โต๊ะทานข้าวให้โต๊ะหกตัวนะครับ เชื่อมต่อเนื่องมา ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ขึ้นไปสู่ชั้นสองเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับ ไฟสีนวลๆนะฮะตรงนี้ อ๋อก็ถือว่ากว้างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเลือกเก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ประมาณนี้ครับชั้นล่างห้องเก็บของ ประมาณนี้ฮะก็คือห้องเก็บของที่อยู่ชั้นล่างไว้เก็บของกระจุกกระจิกนะครับถัดมาเลยก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับโต๊ะตัวนี้เราก็แถมนะครับคุณผู้ชมอ่าตัวนี้ก็ได้เลยนะครับ อ่าถัดมาจะเป็นห้องน้ำก่อนที่จะเข้าไปดูห้องครัวนะครับห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับสวยๆเลยกระเบื้องปูสุดชนฝ้าเพดานด้านบนแล้วก็ ที่อาบน้ำกับโถสุขภัณฑ์เราก็มี ปูนกั้นแล้วก็ ห้องน้ำเราก่อปูนเป็นสอง step นะฮะแยกแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ช่องระบายลมด้วยนะครับคุณผู้ชมห้องน้ำด้านล่าง ถัดมาก็จะเป็นครัวที่ต่อเติมให้นะครับ ครัวต่อเติมใหม่นะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ยกระเบื้องจะเป็นลายคนละลายกับด้านในนะครับจุดนี้ฮะก็จะเป็นจุดซักล้างนะครับก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งปลั๊กเดินรอไว้ให้แล้วนะครับ ด้านบนกระเบื้องปูสุดจนฝ้าเลยนะฮะก็ใส่ในส่วนของกระจกโปร่งแสงนะครับเพิ่มความเพิ่มแสงสว่างนั่นเองครับคุณผู้ชม นู่นเลยฮะยาวเลยเดี๋ยวผมให้หันมองอีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่ครับเคาน์เตอร์ซิงค์ต่างๆเราต่อเติมทำให้ใหม่เลยนะครับเป็นซิงค์อ่างล้างมือซิงค์เสลดสองหลุมนะครับแล้วก็เตาแก๊สสองหัวพร้อมกับหูดูดควันนะครับเข้าพร้อมเข้าอยู่พร้อมเอ่อเข้าพร้อมพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับบ้านหลังนี้นะฮะก็ถือว่าให้อุปกรณ์ครบครันเลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าจบเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะกระจกเนี่ยครับก็จะเป็นกระจกบานสไลด์สำหรับห้องครัวเดี๋ยวผมให้หันมองออกไปด้านนอกอ่าประมาณนี้ครับถ้ามองออกจากครัวนะสามารถเปิดหน้าต่างเปิดสไลด์ได้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับก็คือบรรยากาศของตัวบ้านเดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบอีกทีหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับขออนุญาตหันมุมนี้ให้เห็นอีกทีหนึ่งอ่าประมาณนี้เลยนะครับถือว่ากว้างนะ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวาฮะคุณผู้ชมเนี่ยครับโอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมภายด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นมุมที่น่ารักนะครับตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นนะฮะชั้นทีวี โอเคเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนเลยนะครับตามมาเลยฮะ ด้านบนนะฮะก็จะมีโถงบันไดก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับแล้วก็ใส่ไฟย้อยลงมาให้หนึ่งดวงนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับพักนี้อ่ามันจะมีพักหนึ่งพักนะครับเพื่อเป็นสอง step นะฮะเนี่ยก็ถือว่ากว้างเลยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับขึ้นมามีพักบันไดขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องแรกก่อนเลยนะครับครับขึ้นมาก็จะประมาณนี้ครับห้องนี้ได้เตียงนอนได้ตู้โต๊ะเครื่องแป้ง ครบเลยพร้อมเข้าอยู่ฮะห้องนี้โอ้โหน่ารักเลยนะครับนี่ครับได้เตียงนอนชุดนี้เลยนะฮะแล้วก็เข้าเซตกับ ตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งชุดนี้นะครับห้องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่ น่ารักเลยนะครับสามารถมองวิวจากในห้องออกไปด้านนอกได้ครับคุณผู้ชมแล้วก็หลังนี้ห้องนี้มีระเบียงด้วยนะ เนี่ยครับก็สามารถเปิดออกมาที่ระเบียงของเราได้ลมเย็นนะครับตรงนี้อ่าก็สามารถเปิดออกมารับลมชมวิวดูบรรยากาศด้านนอกได้เลยนะครับโอ้วันนี้ฟ้าแจ่มใสเลยครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ผมเข้ามาก็มืดๆนิดนึงฮะเหมือนฝนจะตกแต่ตอนนี้ก็ใสแล้วครับไม่น่าตกแล้วฮะ นี่เลยนะครับห้องนี้ก็จะสามารถเปิดออกมารับลมชมวิวได้นะครับ ได้เตียงนอนเตียงนอนน่ารักนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูเตียงกับผ้าห่ม <laughs> น่านอนมากเลยนะครับ อ่านี่แหละฮะได้ชุดนี้เลยนะครับ สบายเลยห้องนี้โอเคครับถัดมาผมพามาชมอีกหนึ่งห้องนะครับที่อยู่ติดกันเลยนะครับห้องนี้อยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้จะทำเป็นออฟฟิศหรือจะทำเป็นห้องพระหรือ ห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้ครับห้องนี้ถือว่ากว้างแล้วก็กระจกบานใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนู่นครับด้านบนก็ทำเป็นฝ้าหลุมใส่ไฟดาวไลท์สวยๆแบบนี้เลยนะครับถือว่ากว้างฮะห้องนี้เป็นแนวยาวมาก็เดินมาดู บรรยากาศโดยรอบได้เลยนะฮะสำหรับห้องนี้เปิดรับลมได้ครับคุณผู้ชมหน้าต่างบานใหญ่นะฮะเป็นบานสไลด์นะครับเห็นวิวได้สุดเลยนะครับก็ถือว่า สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของเราได้เลยฮะสำหรับห้องนี้ถือว่ากว้างเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับออกแบบได้ดีเลยก็เหมาะกับทำเป็นออฟฟิศได้เลยนะฮะห้องนี้ ครับผมถัดมาจะเป็นอีกหนึ่งห้องครับคุณผู้ชมอยู่ใกล้กันเลยก็คือเป็นห้องนอนที่สามที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับกระจกเขาเน้นเป็นบานใหญ่ฮะเป็นบานสไลด์นะครับห้องนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะก็น่าจะใส่เตียง สามสี่ ฟุตได้นะครับ ด้านบนก็จะมีไฟให้สวยๆนะครับนวลๆแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ถ้าเราเปิดรับลมฮะตรงนี้โอ้โหดีเลยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยครับ นี่คือห้องอีกหนึ่งห้องเป็นห้องที่สามนะครับก็เท่ากับว่าบ้านหลังนี้ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวาครับสามห้องนอนสองห้องน้ำครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็ถือว่ากว้างนะตรงนี้ครับเนี่ยฮะพื้นที่ตรงนี้ฮะกว้างมากแล้วก็ถัดมาเลยก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนอีกหนึ่งห้องนะครับคุณผู้ชม ออกแบบเหมือนกันเลยนะฮะด้านบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับกระเบื้องปูสุดชนฝ้าเพดานนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆเราใส่ให้ครบเลยรวมถึงตรงนี้ฮะชั้น ที่อาบน้ำนะครับเราก็มีผนังกั้นให้แบบนี้นะครับรวมถึงเราทำเป็นสองสเต็ปให้นะฮะคุณผู้ชมก็โอเคเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับผมหมู่บ้านราชพฤกษ์นะครับ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวาครับสามห้องนอนสองห้องน้ำรีโนเวทให้ใหม่นะครับต่อเติมห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ครัวให้ครบพร้อมอยู่เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะฮะทั้งข้างนอกข้างในทุกห้องเลยนะครับ หากสนใจจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับโทรมาผมได้ปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วผมก็อยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ